Mukmikml
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Mukmikml Channel นะคะ วันนี้เราก็กลับมากับการแกะพัสดุอีกแล้วนะคะ แต่ว่าพัสดุในครั้งนี้จะไม่ใช่อุปกรณ์เครื่องเขียนแล้วนะคะ จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือพัสดุของเราในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยค่ะ นี่นะคะมุกสั่งเป็นกระเป๋าเงินมาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นป้ายแบรนด์นะคะ อันนี้ก็คือตัวกระเป๋านะคะ มุกสั่งเป็นลาย My Melody มานะคะ นี่ อันนี้ข้างหลังก็จะมีที่ใส่บัตรได้ อันนี้เป็นช่องเก็บเศษเหรียญนะคะ มีสองฝั่งเนาะ แล้วก็ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีที่ใส่บัตรสองฝั่ง แล้วก็อันนี้ก็ใส่บัตรได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่ใส่บัตรได้อีกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ใส่เงินเนาะ นี่ น่ารักมากเลยทุกคน มุกซื้อมาในราคา สองร้อยสิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวซื้อจากร้านไหนมุกจะขึ้นไว้ให้ข้างๆนะคะ นี่ น่ารักมากๆเลยทุกคน
ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปแกะพัสดุเป็นยังไงกันบ้างชอบกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้มุกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ